ทุกคนปฏิทินก็ขายพรุ่งนี้แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะ สั่งเองเลยนะ สั่งทาง TikTok ได้ทางแอปวาได้ค่ะ สั่งง่ายมากราคา สองหกเก้า ตั้งโต๊ะ แล้วก็มีแขวนด้วยนะ หนึ่งสี่เก้า เนาะ พิมพ์นี้เลย TikTok อะพิมพ์ชื่อเจิดช็อปเลยค่ะ แล้วก็ไปสั่งทางนู้นสั่งง่าย เจิดช็อปสั่งง่าย ถ้าตามเว็บไซต์จะสั่งยากนิดนึง มี มีทั้งหมดสองแบบมีตั้งโต๊ะแล้วก็แบบแขวนเนี่ยค่ะ อืม มีตั้งโต๊ะแบบแขวนใดๆคือ ขายวาเลนไทน์ค่ะ ขายพรุ่งนี้จ้าสิบโมง เออไม่ใช่สิบโมงเที่ยง เที่ยง เที่ยงเก้านาทีนะจ๊ะวันเที่ยงเก้านาทีวันเกิดธนดลกับปายอย่างเงี้ยเหรอ ธนดลยี่สิบเอ็ดแต่มาเป็นนี่ทางเจิดช็อปทางนี้เลย เนาะ เที่ยงเก้านาทีวันเกิดนุกวันเกิดปายอย่างเงี้ยเหรอสิบสองนุกเกิดยี่สิบเอ็ดปายเก้าโอ้ อะไรขนาดนาดแซวยันลูกบวชอะ ทำไมต้องขายวาเลนไทน์ก่อน อืม ไปสั่งเลยนะทุกคนพิมพ์ก่อน ทุกคนพิมพ์ TikTok ก่อนเจิดช็อปไว้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยสั่งเที่ยง เก้านาทีไปสั่งค่ะ
ต้องเอาคอมโหลด TikTok Seller ก่อน
แม
โหลดแล้วโห่ลดแล้วโหลดแล้ว
ง
อ่าเอาคอมโหลด TikTok Seller แล้วก็โหลดแอป TikTok เพราะฉะนั้นเวลามันเชื่อมกันเฮาก็สิได้ เฮาก็สิได้เอาอ่าลงกดใน Seller แหมครับ
อืม
Add new
อืม
นี่
product
ไอ้กับบ่ทันได้
Add new product
ฮู้เรื่องดอกนุกนิกบอกมากก็ได้
ต้องเฮ็ดใน คอมครับ
Go live together
ถ้าเฮาไลฟ์ในโทรศัพท์เฮาก็กดในโทรศัพท์ได้เลยจั่งซี้นะ
อื ม
Add new product
หรือว่าสิเปลี่ยนแบบง่ายๆมาไลฟ์ในโทรศัพท์ก่อนบ่แล้ว
ไม่ไม่
อ่า
มื้อหลังค่อยอันนี้
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะมันมีจริงๆมันมีไอ้นั่นเว้ยมันมี ไอ้เป็นของบริษัทน่ะมันเป็นระบบหลังบ้าน แต่ไอ้บ่ไล่หลังบ้านไอ้ไอ้บ่ไล่ที่เขามีแอดมินบัดนี้ไอ้มาไล่ส่วนตัวไอ้บัดนี้ แอดมินก็เลยบ่ได้เข้ามานำ
ตอนนี้อยู่ไสเนี่ยสิบินไปหา
เออไอ้ไอ้อยู่อันนี้ละอยู่วัชรพลเด้อเจ้าลงลงเครื่องมา
วัชรพล
เออจะรู้ โอเคเดี๋ยวนางสามรอบไป
อ่า
<laughs> จากก่อน
อ่าแถวแถวอนุสาวรีย์สะพานควาย
อืม
<laughs> แต่ว่า
คือคือคือถ้าเฮาอ่าไล่ผ่านคอมเนี่ยต้องมีคนหนึ่งคุมไล่
อ่า
อืม
แต่ถ้าเฮาไล่ผ่านโทรศัพท์สองเครื่องเฮาสามารถคุมไล่ได้เอง มันสิสะดวกกว่ากันไหม
เออ เออ
อันไอ้ไอ้เขาบอกให้เจ้านางสามล้อมาว่าซั่น
สามล้อโอ้ย
อืม
อันข่อยคือสิบ่ได้ขายดอกครับมื้อนี้
ได
ไปไปซื้ออัน
อ่าใน้ตะกร้า
ไปซื้อของแกปเปอร์ถ่าแล้วเด้อ
อย่าใจร้อน
พี่พี่เขาบอกว่าในในตะกร้าเหลือสามร้อยนี่พี่นุในตะกร้าเหลือสามร้อยซื้อนอกไร่ก็ได้ ตั้งตั้งราคาแต่เซลนอกไร่ก็ได้แล้วบอกทุกคนไปกดนอกไร่ก็ได้ครับ
เออ
อืม
อ่าไปกดนอกไลน์กันได้ครับ
ใช่เพราะของบริษัทตั้งไว้แล้ว
นี่
เออ เอาสามร้อยครับ เฮ้ยเออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ก็สามแล้วก็สามร้อยแล้วก็สามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับกดนอกไลน์ก็ได้ก่อน
เออ แมน แมนครับอันนี้ละอันนี้ละเจ้ากดโหลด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 อันนี้ละกดเลย
นี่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 
อุ้ย
ไม่รู้ว่าขอ
มันเป็นรูปแบบเลยตอนแรก
ผมเบิร์
เออเออเออไอ้ขายได้แล้วขายได้แล้วโอเคโอเคไอ้ขายของก่อน
เออเออเออ
โอเคค่ะ
ประมาณสี่พันสี่พันหกร้อยคนเดี๋ยวอันเดี๋ยวก็จะไปซื้อของอันแกปเปอร์กับนุกนิกเบิร์ด ไอ้ไอ้จะขายเขาก่อนเด้อ
ลงเลยเลยเออ
ค่ะ
<laughs> กดเลยครับอันนี้แหละอันนี้แหละเออบริษัทเขาตั้งไว้แล้วอันนี้แหละอันนี้แหละโอ้ยกูอายคน กด อุตส่าห์มาแบบแบบของแท้วันเนี้ย กดเลยครับกดเลยครับกดเลยครับต้องขอบคุณ อาจารย์ด้วยนะครับแกปเปอร์และนุกนิกนะครับผม